น้อง ซ้ำนี่แหละครับผมปรุงรสชาติด้วย บักพริกเอ้ยด้วยปลาแดกกับ ผงนัวแค่นี้ล่ะนี่ลูกโดดด้วยครับผม เห็นปะ ไปจัดวิธีตีกันเลยครับผม มาพี่น้องเรียบร้อยห้วยลูกโดดพร้อมมือ มีจะก้อยปลาดุกนี่แหละวันนี้อ่ะแซ่บๆต้องกันครับ
สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องค่ะ
เนี่ยบ่กินอีกบ่
มา
บ่กินอีกบ่
กินข้าวนำกัน ข้าวเหนียวเหนียว
กินวะ ส้นสองเทียเลยเด้นั่น
หนูกินอะไร หนูกินอะไร
กินขนม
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 มาจ้าพี่น้อง
สวัสดีนะครับแย่อายทุกคนมากินน้ำกัน
มามามา
<laughs> เลือดไม่ใช่ กิน ไล่ไก่โอ้แบ่งไก่เอ้ย
ยายกับไปได้ไกล
เป็นไก่
เออแบ่งไก่ โอ้โหลูกโดด
ไปไก่
ลูกโดด เฮ็ดหน้ามันจะเตะปากเธอดิ
ไป
<laughs> คอยว่า ครับ จะเอาแต่เนื้อ ตัวหน่อยตำไว้ ตัวหน่อยเก็บมือ แกให้แพ้ว่าตำ ซอยกัน ตำลงสิมันเก็บมือมันสะเทือน หัวอะไร ก็คือ ปลูกเอง ยากไม่ได้ปลูกเพิ่งได้ปลูก ปลอดสาร
ปลูกเองแต่ว่าไม่ได้ปลูก
ขาวไปไหนวะ
แลนอยู่พุ่น ไปยัง
กิน ปลาหรือเปล่า เขาก็ติดมือจ้ะ
นี่รูปอันนี้
รูปนะ
รูปน้ำมัน
<coughs> โอ้ยแซ่บครับ เอาหนังปลาให้กินคือ เจ้าขาว
ปูบ่ เงินบ่ฮู้เรื่องเด้อเนี่ย
กรอบ
จ้าเก็บไว้ เก็บไว้พ่อตากปลา
จ้า เอาไปหันละลูกเดี๋ยวพ่อจะคั่วปลาตาก เพิ่นดีบ่ปลา เอาไว้กินมื้อหลังบ่ เบื่อจิ คั่วเอียบหนึ่งบ่
อืม
หนึ่งสูตรควาย
ให้ดอกแค่ หวานเนี่ย
หนึ่งคือหนึ่งคือหนึ่งคือไก่ จะหน่อยเฮ็ดมั่วเด้อ
รถจักรยานที่ลมทับเอาลงมาพี่
มาพี่ มาพี่หนู
เดี๋ยวที่ไปดึงเอาของเล่นน่ะ
นอนตากแดดอยู่
เนี่ยเอ้ย มาหาแม่ มา
หมาฝรั่ง หมาฝรั่งไม่กินกระดูกเลย แฮนอยู่กระดูกปลอม
เขากินแต่หัวอาหาร
เจ้อนั่นดอก หมาบ้านเฮากินก้างกินกระดูกได้เลย หมาบ้านเฮา บ่ได้กินหรอกมันก็แค่เอาคือกัน แค่เอาเนื้อมันแหม สังเกตแล้วกระดูกก็อยู่คือเก่าหั่นน่ะ
อืม
หมากินหยังบ่ได้ กินแล้วตาย
กระดูก
องุ่น องุ่นหน่วยองุ่นดำๆน่ะ
อืม
สี ม่วงๆอะ
เป็นหยัง
มันไม่สารอหยังบ่
เจ้าฮู้ได้ไง
วิจัย องุ่นกินบ่ได้เด้ออย่าเอาให้หมากินนะตายเด้อ อย่าหาเห็ดเด้อ ไปหลังกินบ่ได้ มันแพง คนต้องกิน เอาอีหลีเด้อล่ะลองให้หมากินเด้อล่ะ ถ้าหมาบ่ตาย เว้ยบ่เล่นนี่ก็เรื่องจริงเนาะ
อีหลีหรืออีเล่นนั่นเนี่ย
เอ้าก็ลองบ่เชื่อข้อยก็ลองมึง
อ๋อ บ้า กินได้
องุ่นในน้ำดำนะ
โอ้ยจะแม่นหนาว
แม่นเขาเอิ้นองุ่นอยู่บ่หน่วยน้ำดำนะ องุ่นหรืออิหยัง
จับ โอ
ที่เขามาเฮ็ดไวน์ไหมอิหยัง
้ จับ
องุ่นบ่
แม่
หือ
ยำจำจิ้ม อีอี
โอ้ยแซ่บ
อีบัน
ยิ้มหวาน
แม่
จ๋า
เอาเย็นเนี่ย
ยืนไปใส่
ไปนั่งปับ แม่อ่ะกินนมเนี่ย
ขอบคุณค่ะแม่ก่อน ขอบคุณค่ะ
โอ้
เดี๋ยว
ย
เอาหอมแก้มไหม อ่ะอันนี้ ขอบคุณค่ะ ทำดีๆขอบคุณค่ะ
น่าคือมีตุ่มขี้แมงวันวะ
คนสวยของแม่
โอ้ย
ตื่นยามมื้อเช้าเดี๋ยวนี้แม่แปรงฟันหน่อยแม่แปรงฟันหน่อยเห็นไหม แปรงฟันยัง แปรงฟันยังบอกป้าป้านานะแปรงฟันยัง แปรงฟันแล้วค่ะ
ห้า
แปรงฟัน
ห้า
แล้วค่ะ
เดี๋ยว
แปรงฟันแล้วก็มาอมกรวดเหมือนเดิมค่ะ
รอรอรอ
ค่ะ
นั่นนี่ ลอยลอยตุงลอยตุงกันแล้ว
กินข้าว
ฮะ
อยากจัก
ไม่เอา เอาอย่างเขาหูดังมาให้พอมึงนี่ <laughs> มากเอาอย่างแขว ไอ้หูดัง
หัวดัง
ใส่หูดังอยู่ไส หูดังอยู่หั่นใส่ตา ตาอยู่ไสตา ตา คิ้ว
คิ้วคิ้ว
ปากปาก หู หู เออ ผม
โน้ต โน้ต เมา เมา
สี่ไปว่า
<laughs> N I N O N U N U N I
คิ้ว
ตาก็เอิ้นว่าหยัง
อาย
ไอ ไอก็ ไอทำงี้นี่ไอ
หู หูอยู่ไหน หู หู ทั้งบุญก็มีหูน่ะ
สับสน
ดัง ดัง ปาก แขว <laughs> เดี๋ยวบ่มี <laughs> มือ ขา <laughs> นิ้ว
เบิ
เอาลอง
ร์ด
Happy birthday to you. Happy
เอาพักเข่าออกเนี่ย
เอาลอง
เอา
เอาลองเร็วๆได้เป่าเค้ก
ในกระเป๋าที่
เอาลอง บ่ติดตกเลย เอาลอง
A birthday happy birthday
เป่า
Happy birthday ลองไหมก่อน
พอแล้ว
พอแล้ว
จะกิน
Birthday happy birthday
จะกิน บอกว่า
จะกิน
Happy birthday to you เปล่า โอเคเอาซ้อนตัวเอง ตั้งแต่วันเกิด แม่เพิ่นพุ่น ขนาดแบ่งไปให้ปานวนเครื่องนึงเลยนี่
จะกิน
เห็นมันอยู่ในตู้เย็น กินกินกินเลย
ไง
ครับคือเก่า ครับแบบ นี่กินข้างหน้าหมด
มากิน
นี่
มากิน
กินวิปปิ้งครีมหมด ครับ
แซ่บคือเก่า
หมุน กิน
อ้าว
อร่อย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย